สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีบ่าวเฒ่าแล้วก็เอฟซีแม่หมูนะคะ
สวัสดียามเย็น
แม่นค่ะ พ้อกันอีกแล้วยามมื้อแลง
อ่ะ เอาอีหยังอยู่ข้างๆ นะ เอฟซีมันเนี่ย
ติ๊บข้าว ติ๊บข้าวจะไปให้มาดาม
มาดามมันฝากสั่ง
แม่นค่ะ
ซื้อมาทำไผ
นำพ่อยาว
พ่อใหญ่ยาว
งามบ่ค่ะ
งามๆ พี่น้องเบิ่งเด้อ
พุ่นน่ะ
เอฟซีเพิ่นก็ถามมาหลายพี่น้องนะครับ เพิ่นอยากได้ แต่ว่าเนาะพี่น้องบ่ได้ส่งให้ อยากได้มา
บ่มีเวลาส่งเนาะ
กับบ่าวเฒ่า
มาดามเพิ่นก็อยู่ใกล้
มันมาดามเพิ่นอยู่ใกล้พี่น้อง ก็เลยเอาไปส่งให้ได้
ว่าจังใดบ่าวเฒ่า
เอา งวดที่ผ่านมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ฝันแล้วบ่
ฝันละเด้ ค่ะท่านผู้ชม
นะครับ งวดที่ผ่านมาฝันแม่นเด้อแม่หมู เพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
ค่ะ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดงวดที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นไหมครับ
ค่ะ
79 ฝันว่าเก็บหานะ เก็บเห็ด 79
แม่นค่ะ
นะครับ 579 พี่น้องมา 79 ตรงๆ ท่านผู้ชมนะครับ ได้โชคนำแม่หมูบ่หรือจังใด
เอา
นะครับ อันนี้เอาพี่น้อง
ชัดละไป
ชัดไปนะครับเนาะ ขยับเข้ามาอีกหน่อยนึง เออ เอาแม่หมู นั่นแหละ 79 ตรงๆ เด้อท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาว่าแม่หมู
ว่าจะบ่เว้าสู่ฟังแล้วเด้นี่
จังไหน
เอา มื้อนั่นไปนาเนาะ ว่าจะบ่เว้า จักจะเป็นจังใดเด้องวดนี้ก็ได้
ว่าจะบ่เว้าดินี่พี่น้อง
ว่าจะบ่เว้าให้ฟังแล้วเด้นี่ ก็เลยเอ้า ประทาผู้เพิ่นถามก็มีเนาะ
แม่น ผู้เพิ่นถามก็ถามอยู่
ได้โชคนำกัน ประทาบ่อนก็บ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นแนวทางความฝัน เว้าสู่กันฟังเนาะ ค่ะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ แม่หมูไปนา ไปนาอยู่นาแม่หมูนะ
นาแม่หมู
แม่น นาแม่หมูจะมีกกโพธิ์กกบักใหญ่ดีบ่าวเฒ่า
แม่นบ่
แม่น กกโพธิ์กกใหญ่กกนั่น
โอ้
แม่หมูก็เลยไป ที่แรกว่าจะไปเผากอไผ่ ค่ะ ไปเผากอไผ่ โอ้ ว่าเทิงว่ามันฮ้อนน่ะนะ ย่านนั่นมันไปลามเนาะ ก็เลยว่าจะไปเผากอไผ่ล่ะ
มันหน้าฮ้อน ย่านจุดไฟ แม่น และย่านไฟมันลาม
แม่น บาดนี้ก็เลยว่า อู้ บ่จุดดอกว่าซั่น ก็เลยเข้ามา
เข้ามาบ้าน
เข้ามาบ้าน มายามมื้อแลงแล้วมาฝัน
โอ้
ฝันว่ามีผู้ชายสองคน เข้ามาหา มาเอิ้น แม่แม่ว่าซั่น อยู่หน้าบ้าน สิเผาอีหลีบ่กอไผ่ว่าซั่น เพิ่นถามนะ บาดนี้แม่หมูก็เลยว่า ห่วย เผานั่นแหล้วมันฮกเนาะ ว่า แม่หมูเลยว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยว่าอย่าฟ้าวเผา เพิ่นเลยบอกว่าอย่าฟ้าวเผากอไผ่น่ะ ที่อยู่นาน่ะ มันควนว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ เพิ่นว่ามันควน อันอย่าเพิ่งเผาว่าซั่น เอ้า คือว่าจั่งซั่น เลยว่าจั่งซี้
เป็นภูมินา เป็นภูมิเจ้าที่หรือผีนา
แม่น ผีนาอยู่อันโพนอันกกโพธิ์น่ะ
พี่น้อง
เคยบอกแม่หมูอยู่เด้เทื่อนึง
นาแม่หมูติดปราสาทเก่าแม่นบ่
ค่ะ แม่น
เออ ท่านผู้ชม แต่กี้
เป็นปราสาท
เป็นปราสาทเก่า แต่ว่าซุมื้อเป็นวัดป่าแล้ว
เป็นวัดป่าแล้ว มันอยู่ติด บ่แม่นปราสาทเก่า มันติดปราสาท
ติดปราสาทเออ
แม่น
ติดปราสาท
มันมีต้นโพธิ์ใหญ่ อยู่ข้างอันคอกหมู
เอา จังได๋ต่อ เพิ่นว่าจั่งใดต่อ
บาดนี้ เพิ่นเลยว่า เพิ่นมาบอกว่าอย่าฟ้าวเผา เพิ่นควน เพิ่นขิว เพิ่นว่าน่ะ ค่ะ แม่หมูก็เลยว่า เอ้า บ่เผามันก็ฮกตั๊ว แม่หมูเลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่า อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ว่าซั่น บาดนี้เพิ่นละหันหลังไป เพิ่นสิกลับไปทั้งสอง สองคนเด้
สองคน
เป็นผู้ชายสองคน
มาสองคน มาบอกแม่หมู คือแม่หมูไปนา
แม่น
ว่าจะเผา
เผากอไผ่
เผากอไผ่เพราะว่าหน้านี้แม่หมูก็เลยบ่ทันได้เผา
ค่ะ
ย่านมันลาม
แม่น ย่านมันลาม
มันเป็นหน้า
มันเป็นหน้าฮ้อน
หน้าฮ้อนพี่น้อง คันไฟติดแล้ว
แต่ว่าอยู่หม่องนั้นครับ นั่น เข็ดอีหลีเด้ เพิ่นก็เคยบอกเทื่อนึงอยู่แต่กี้ แต่ว่าก็เคยถืกนำเพิ่นอยู่
แม่นอยู่บ่
แม่น
เอ้า ค่ะ เพิ่นว่าจังได๋ เพิ่นหันหลัง
บาดนี้เพิ่นละหัน บาดนี้ว่า เอ้า สิไปแล้วบ่ ได้ถาม สิไปแล้ว เอ้า สิเอาอยู่บ่ ว่าซั่น เอาหยังล่ะ ได้ว่าจั่งซี้ เอาหยัง ว่าซั่น สิให้ ว่าซั่น เพิ่นว่า ผู้หนึ่งละว่า สิให้บ่ล่ะฮือ ว่าซั่น นิ่งกัน
เอา
อัน เอานิ่งกันเฮ็ดหยัง สิให้ก็ให้ซะแม่ เลยว่าจั่งซี้ เลยบอก เลยถามเพิ่นนะ สิให้ก็ให้ตั๊ว ว่าซั่นว่า โอ้ย เอาไปอันนี้เนาะ เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ เอา เจ้าละบอก เอ้า พวกเจ้าคือนิ่งกันแท้ เลยว่าจั่งซี้ สิว่าหยังก็เว้ามา เลยว่าจั่งซี้ เอา เอาโลดซั่น 590 ว่าซั่นว่า เอา
ท่านผู้ชม
อีหยังละ 590 590 ว่าซั่น ฮ้องใส่น่ะ
ตัวเดียวบ่
แม่น อีกผู้หนึ่งเลยว่า เฮ้ย ว่าซั่นว่า 518 ว่าซั่น เอา คือว่าจั่งซั่นเนาะ บาดนี้มาสองคนคือบ่คือกัน ว่าซั่น เถียงกัน ว่าซั่น ผู้ชายสองคนนั่น ผู้หนึ่งเลยว่า 518 ผู้หนึ่งเลยว่า 590 เอ้า แม่นหยังเนาะบาดนี้ เว้าแล้วก็หันหลังหัวเฮิบคืนเมีย แม่หมูก็เลยตื่นเลย บ่ได้ต่อก็บ่ฝันหลาย ก็ฝันส่ำนี้
ฝันส่ำนี้
แม่น
เอา ค่ะ ท่านผู้ชมนะครับ
ฝันส่ำนี้
ฝันส่ำนี้ แต่คืองวดที่แล้วฝันว่าได้เก็บเห็ด
แม่น
งวดที่แล้วบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขที่พี่น้องตีเอา
ตีเอา แต่งวดนี้ให้เป็นโตเลย
งวดนี้ให้เป็นตัวเลย
แม่น แต่ถ้าไปนายามใดสิพ้อยามนั้น ค่ะ แต่ว่าส่วนมากแม่หมูจะบ่ค่อยไปนา เพราะว่าแม่หมูย้าน มื้อวาน มื้อก่อนมันไป
อ๋อ
ว่าจะไปเผากอไผ่
เออ นะท่านผู้ชม
ตายอยู่นา
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ ฝันส่ำนี้
แม่น บ่ฝันหลาย
ผู้หนึ่งบอก 590
แม่น
ผู้หนึ่งเว้าแฮงได้บ่ ตะโกนบอกเลยบ่
ฮ้องเลย 590 เพิ่นว่าน่ะ ผู้หนึ่งว่า เฮ้ย ว่าซั่น 518 ว่าซั่น เพิ่นว่า
โอ้
ค่ะ
เอาเนาะท่านผู้ชม ผู้ใด <coughs> มักนำแม่หมูเด้อ งวดที่แล้วก็คือไอ้ งวดที่แล้วนี่บ่ได้ฝันเป็นตัวเด้
ค่ะ
579 ฝันมาเก็บเห็ด
ไปเอา
บ่าวเฒ่าก็ซอยแปรเพิ่นแหละพี่น้อง แต่ว่าแม่หมูเพิ่นมักทะเบียนรถ 2239 เพิ่นว่ารถเพิ่นหาย
39 นึงค่ะ ค่ะ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับท่านผู้ชม
มันล่ม พัดลมปลิว
บ่เป็นหยังนะครับ
ค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ สิเป็นจังใดงวดนี้
เอาคนละคุยกันเรื่องเพิ่น เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ลองเบิ่งนะคะผู้ชม
เอาบ่าวเฒ่าเขียนให้นะพี่น้อง
แต่ว่าก็เคยเข้าอยู่เด้
เพิ่นเคยให้ถูกบ่
แม่น เพิ่นเคยถูก แต่กี้ตั้งแต่มาอยู่บ้านใหม่ๆ เพิ่นให้ 65 จำได้ตอนนั้น 65 บัดนี้บอกตรงๆ เลยเด้ 65 ว่าซั่น
ผีนาเด้อพี่น้อง
แม่น ไปตึกปลาอยู่อันนั่นว่าซั่น เพิ่นเลยบอก 65 เด้อว่าซั่น บัดนี้ก็เลยส่องลง บ่ขึ้นบ่ลงเด้อ 65 คือเก่า เพิ่นว่าจั่งซี้ สองตัว แม่หมูก็
590
590
ครับ
แม่หมูตัดเอาแล้ว
กับตัวใด 518
518 ค่ะ
เอาแม่หมูตัดมักตัวใดล่ะ
แม่หมูก็จะมัก 90 90 แล้วก็
90
18
เอาพี่น้อง
18 แล้วก็ 51
18
51 ค่ะ
90 กับยังนี่ 50 บ่
50 ก็สิ 59 หั่นตัว
เอา
ค่ะ
59 แค่นี้นะพี่น้องนะ
จ้ะ
แต่เพิ่นเน้นแห้งๆ เพิ่นเน้นตัวใดล่ะ เพิ่นฮ้องบอกตัวใดล่ะแห้งๆ
590
590
ค่ะ
เนาะพี่น้อง เอา 590 ตัวเพิ่นเน้นนะครับ สองตัว เน้นให้เพิ่นตัวใดล่ะ งวดที่แล้วนี่เน้นให้ 79 กับ 57 เด้ งวดที่แล้วพี่น้อง
ค่ะ
นี่นะครับ ก็มา 79 ตรงๆ มา 79 ตรงๆ
งวดนี้นะแม่หมูมัก 51 แล้วก็ 18 กลับตัวนำเด้อค่ะท่านผู้ชม กลับตัวด้วย
เอา
แล้วก็ 90 แค่นั้น เน้นนะ แต่ว่าแม่หมูก็เอาหมดแล้วได้นี่
เอานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ เน้นให้สามหาง
90 18 51 นะพี่น้องเนาะ
แม่น
เพิ่นเน้นให้จังสี่เด้อพี่น้องเด้อ ติดไว้บนล่าง
แม่น
เนาะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็จังลองเบิ่งนะครับ ฝันซ้ำนี่
ฝันซ้ำนี่ ฝัน
ฝันซ้ำนี่ ฝันบ่หลายว่าซั่น
ค่ะ
นะครับ
ก็ลองเบิ่งนะ จักสิเป็นจังใดงวดนี้
เอาไอ้นี่ให้เพิ่นเบิ่ง
เอาค่ะ มาเบิ่งนำกัน
ท่านผู้ชม เอานะครับ
พัดลมปลิว
พัดลม นี่ครับพี่น้อง เอาจับกระดาษออกมาพี่ นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดเก่าไปไว้ทั้งพุ้นนะ สลับเอนะครับ
อ๋อ
เอาพี่น้องนะครับ นี่ครับผม เอาแม่หมูฝันนะพี่น้องเนาะ ฝันภูมิเจ้าที่อยู่นามาบอกนะครับท่านผู้ชม จะแม่นอีกบ่งวดนี้นะครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วหางเดียว 579 ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้แม่หมูฝันว่าภูมินาผีนามาบอกนะ ผู้หนึ่งว่า 590 ผู้หนึ่งว่า 518 นะครับ ก็ตัดให้ตามนี้ ผู้ใดมัก 58 ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ ถ้าตัด 58 ก็จะได้หกหางหกคู่
590 นี่เพิ่นฮ้องแฮงอีหลีเด้
ฮ้อง 590
ค่ะ แต่เป็นผู้ชายสองคน
เอานะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาแม่หมูจับอันไหนเพิ่นเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่านี่บ่
นะครับ
เอาคุณผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ
เอาทั้งข้างพี่ เอาลงมาแน่จังหน่อยนะครับ
เห็นไป
เพราะว่าเอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับเนาะ ว่าแม่หมูฝันหรือยัง
ว่าจะบ่เว้าสู่ฟังเลยนี่ บ่าวเฒ่าถามก็ได้ เอ้า
ก็เลย เพราะบ่าวเฒ่าก็ถามพี่น้อง ถามว่าฝันยังแม่หมู เอฟซีถามอยู่เด้ว่าซั่น เห็นเพิ่นเงียบๆนะครับ
ค่ะ
เห็นเพิ่นเงียบๆก็ว่าเอ้า
ว่าจะลอยเอาผู้เดียว
เออ จะลอยว่าซั่นเพิ่นว่านะครับผม ก็แคปหน้าจอเอาพี่น้อง 590 ก็ตรง 90 นี่มาแฮงนะครับ บ่ได้ในงวดนี่ 50 มาหลอกมาหลอนแต่บ่าวเฒ่า 50 นี่แหละพี่น้องนะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอนะครับ งวดที่แล้วก็ถือว่าแม่นอยู่ครับ 79 ตรงๆ เพิ่นฝันแม่นอยู่เด้อ แม่หมูลงงวดแรกให้ 590 หรือ 905 พวกงวดนั้นออก 09 เนาะ แล้วก็มาผิดแค่งวดเดียว งวดเมื่อกี้ก็ 79 ตรงๆ
ค่ะ งวดที่ว่าพี่ชายมาบอก
แม่น
85 ออก 95
ออก 95 งวดงวดที่แล้วว่าพี่ชายมาบอก
ค่ะ
พี่ชายที่เสียชีวิตอะบอก 85 ออก 95
ค่ะ
เออ เอาลง เออ นะครับ งวดที่แล้วก็ 579 กับ 79 ตรงๆ
ค่ะ
เอานะพี่น้องเนาะ หาโชคหาหมานนะแม่หมู
ค่ะ
590 ฮ้องบอกคักๆนะครับ เอาให้ได้งวดนี่
แม่นค่ะ ลองเบิ่งเนาะ เป็นจังใดงวดนี้
90 50
ค่ะ
เอาขอบคุณแม่หมูนะครับผม
เอาค่ะ
เอาโชคหมานเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ